วงการบันเทิงระส่ำ ช่อง เจ็ด ไม่อวยพรเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะ กลายเป็นกระแสที่ถูกจับตามองทันทีในแวดวงบันเทิง เมื่อเหล่าแฟนคลับสังเกตว่าทางเพจ Official ของช่อง เจ็ด ไม่ได้โพสต์อวยพรวันเกิดให้กับพระเอกขวัญใจมหาชนอย่างเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารศ ซึ่งเพิ่งครบรอบวันเกิดไปเมื่อกี่วันที่ผ่านมานี้ค่ะ ทั้งที่โดยปกติแล้วทางช่อง เจ็ด เอช ดี มักมีโพสต์อวยพรวันเกิดให้กับศิลปินในสังกัดอย่างต่อเนื่อง จึงเกิดข้อสงสัยในโลกโซเชียลว่า หรือเวียร์อาจไม่ต่อสัญญากับช่อง หรือกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านบางอย่าง ซึ่งทางด้านแฟนคลับต่างพากันตั้งคำถามและแสดงความคิดเห็นหลากหลาย บางส่วนระบุว่าแม้เจ้าตัวยังคงมีผลงานอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ห่างหายจากละครช่องเจ็ดไประยะหนึ่ง ขณะที่อีกฝ่ายมองว่าอาจเป็นเพียงความคลาดเคลื่อนในการสื่อสารภายในช่องเท่านั้น อย่างไรก็ตามขณะนี้ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทางฝั่งเวียร์และทางช่อง เจ็ด เอช ดี ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ท่ามกลางกระแสข่าวลือที่ยังคงต้องจับตาต่อไปค่ะ